สวัสดีค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ อีก 7 วันข้างหน้านี้ นะคะ ดวงคุณประจำวันที่ 23 ถึง 29 มิถุนายนเนาะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ดวงรายสัปดาห์นั่นเอง เปลี่ยนตำแหน่งใหม่นะคะ บางทีอาจจะช็อต อาจจะแบบ <laughs> ยังไม่ชินนะคะ กับการเปลี่ยนตำแหน่ง อยากจะนำไมโครโฟน มา โอ้ ขึ้นมาเลยนะคะ พลังงานดาวศุกร์ น่าจะเป็นสัปดาห์ที่คุณยังมีความพร้อมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของแบบการเงินความเป็นอยู่ฐานะทางการงานอะไรอย่างเงี้ย The Star เลิศมากนะคะ สัปดาห์นี้ เปิดขึ้นมาเลยก็รู้สึกว่าคุณเองอะมีความพึงพอใจกับผลงานกับความเป็นอยู่กับแบบเอ้ยรู้สึกมันอิ่มฟูกับสัปดาห์นี้พอสมควร อ่ะ หลายคนนะคะที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้น่าจะ มีนัดหรือเปล่า มีความรู้สึกว่ารอคอยใครสักคนติดต่อมานะคะ คุณอาจจะคิดถึงใครสักคนที่คุณเดินจากมา <laughs> หรือว่าคุณอาจจะแบบคิดถึงโอกาสบางอย่างที่แบบเฮ้ยไม่น่าเลยฉันน่าจะฉวยโอกาสนี้หรือมันเสียดายอะไรบางอย่างหรือพลาดอะไรบางอย่างมาก่อนหน้าเนี้ย แล้วแบบมันมีความแบบ แต่ช่างเถอะแต่สิ่งที่คุณแบบ ฉวยโอกาสหรือว่า อะไรนะแต่มันเป็นอดีตนะคุณมันเป็นอดีตก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันตัดขาดบางอย่าง ก็ได้นะคุณอาจจะแบบตัดขาดกับใครสักคน หรือว่าคุณรอใครสักคนทักมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ตัดสินใจบางอย่างนะคะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว ไฮไลท์ของคุณใน สัปดาห์นี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเงิน นะคะ ใช้ความคิดเป็นเงินหลายคนก็ต้องระวังในเรื่องของการคิดเยอะมากเกินไปแต่ก้าวมาด้วยกัน มันมีทั้งสุขมันมีทั้งทุกข์ความทุกข์ก็คือคิดเยอะนะคะใช้สมองคิดในถึงสิ่งที่ผิดพลาดมาในอดีตหรือกังวลใจบางอย่าง นะคะหรือว่าบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนแต่หลายท่านนะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะคะเป็นสัปดาห์ที่มันยิ้มออกอ่ะมันเลิศนะประมาณนั้น5 เหรียญ555นะคะ อันนี้5 5ในสัปดาห์นี้น่าจะมีบางอย่างใหม่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ Something new is coming Angel number มาบอกบางเรื่องบางอย่างใหม่ๆกำลังมานะคะ จะมีบางอย่างใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตอุ้ยจริงๆด้วย จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วเป็นโอกาสที่ดีมากนะคะ ถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆคุณจะริเริ่มคุณจะสร้างอะไรจะทำอะไร หรือว่าเป็นช่วงที่จัดการอะไรนะคะ หรือโอกาสต่างๆนานาที่มันมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัดเจนมาก หรือคุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะ จะเป็นจังหวะที่ดีในสัปดาห์นี้นะคะทำอะไรประสบความสำเร็จ แต่ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตเราจะต้องเรียนรู้ที่จะ ปล่อยวางมันออกไป นะคะ อย่าเอามันมาคิดเยอะเกินไป เพราะอดีตยังไงมันก็เป็นอดีต <laughs> เพราะว่า คุณนั่งคิดถึงอดีตไป5นาที คุณก็เสียเวลาแห่งปัจจุบันหรืออนาคตของเราไป5นาทีเนี่ย นะคะ เพราะว่าทรัพยากรของ ทุกคนนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเวลา ดังนั้นหมอบอกว่าคุณจะ take action กับสัปดาห์นี้แล้วคุณจะพึงพอใจกับผลลัพธ์มัน นะคะ เป็นจังหวะที่ดีมาก แล้ว ไม่รู้สิรู้จะสุขมันไม่ได้มีโชคลาภเปี้ยงป้าง แต่มันจะแบบสมบูรณ์แบบในเวของคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือว่าประสบการณ์หรืออะไรต่างๆนานา คุณจะแบบว่า ได้พบได้เจอแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จได้ ทีนี้มาดูว่า Angel บอกอะไรคุณนะคะAngel บอกอะไรคุณ Angel Number ว้าว 444 ขึ้นมาค่ะ 444 Blessing อ่ะอันนี้คือพรที่แฝงมานะคะ แฝงมากับอะไร บางทีมันอาจจะเป็นแบบพรที่แฝงมากับโอกาส นะคะ พรที่แฝงมากับอุปสรรค ในความยากลำบากมันจะมีของขวัญอยู่ในนั้น นะคะ ความเข้มแข็งแล้วก็การสร้างตัวตนจะเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากในสัปดาห์นี้ มันจะอาจจะเกิดจากประสบการณ์ของคุณด้วย คุณอาจจะมีอุปสรรคบางอย่าง นะ แต่คุณจะผ่านมันไปได้นะคะ คุณทำได้หากคุณดิ้นรนหรือรู้จัก หากคุณดิ้นรนหรือคุณรู้สึกสูญเสียหรือเครียด สายธารแห่งการเปลี่ยนแปลงก็จะพัฒนาคุณ ก็จะพัดพาคุณ ใส่ <laughs> เส้นทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะนำพาคุณไปนะคะ แล้วพัดพา เพื่อหากคุณแบบ กำลังรู้สึกทุกข์ทรมานและรู้สึกแบบสูญเสียมันอาจจะเกิดความผิดพลาดมาในอดีตไง บางอย่างอาจจะพังทลายได้ แต่คุณกำลังจะสร้างกรอบงานสำหรับบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่า จงอดทนไว้นะคะ มันมีทั้งสุขแล้วมันมีทั้งทุกข์อ่ะ ความทุกข์ของคุณมันเป็นความผิดหวังมาในอดีต นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันมาพร้อมมันก็มีเป็นโอกาสแห่งการเริ่มต้น ดังนั้นจงอดทนไว้นะคะไขว่คว้าคุณจะต้องเลือกที่คุณจะจัดการนะคะ เอาสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก่อนเนาะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ